อืมแล้วก็จะมาวาดรูปกันนะครับเอาดินสอหายไปไหนนะ เฮ้ย เหี้ยดินสอหายไปไหนวะ เหี้ยดินสอหายไปไหนเนี่ยเหี้ยเหี้ยดินสอหายไปไหนวะ ซิเหี้ยอ๋อนี่ไงเจอแล้วอ่ะ แต่ว่าไม่มียางลบใช้ละ เพราะว่า เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆแหละ น้องกระต่ายให้ความแสงสว่างล่ะเพราะว่าพ่อให้ปิดไฟทุกเช้า อืมผมไม่อยากมองในโทรศัพท์อ่ะ ผมมองอย่างนี้ไปเลย โอ๊ยผมมองไม่เห็นนะเออ เอาผมมองใกล้ๆไปเลย อือฮึ ผู้ชายก็วาดได้นะเดี๋ยววาดให้ทีหลัง เดี๋ยววาดให้ดูทีหลังละผู้ชายอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองเพราะว่าผู้ชายวาดได้อยู่อยู่นานละ มองเห็นปะ อ่ะ มองอย่างนี้บ้างเออ ชัดอ่ะ พ่อเปิดไว้ค้างไว้ทำไมเนี่ยแล้วพ่อนอนเนี่ยปัญญาอ่อนไหมอะ ฮะเปล่า เปล่า รู้สึกเมียนหัว นั่งแล้วเมียนหัว อีกนานนะ เนี่ย เนี่ย ไม่ต้องถามกันหรอกว่ามันไม่สวยว่าสวยหรือไม่สวยกันอะ เดี๋ยววาดให้ใหม่ทีหลังถ้าไม่สวย เดี๋ยวถ้าไม่สวยจะวาดนมใหญ่กว่านี้ <laughs> หยอกหยอกหยอก วาดสวยๆเฉยๆนะไม่ใช่วาดนมใหญ่นะหยอกหยอกหยอก <laughs> อือฮึฮึฮึ ไม่สวยไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วแค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ละ